เรือเหมือนรถอะพี่
เรียกไปบุมดิบุมบุมบุมมา
พี่บูม
มันใช่หัวขึ้นอย่างนั้นมันถึงจะมาถึง
บุมให้บุมดิบุมให้บุมดิ
พี่บูม แว่นหาย
ไปบุมแว่นอยู่ไหน อ๋อโอเคโอเคนึกว่าแว่นหายไปในน้ำ มาแอนดูด้วยนะเราเผลอๆนะเราเดินนะ
ไม่เล่นได้ไหม
เออได้เอ้ยเอ้ยไบค์ก็เล่นได้เมื่อกี้แต่
ไปมาให้แม่ คนน้ำมาให้หน่อยไปมาน้ำให้น้อง
เป็นไงบ้างอะ
สบายอ่ะลงมาดิลงมาดิ
คนที่ไปก่อนพี่บูมยังมาที่หลัง
ถามผมดิสนุกไหม ถามผมดิสนุกไหม
สนุกไหมพี่บูม
เที่ยวรอบไหม
สนุกไหม นิดหน่อย
มึนหน่อย
ไปอีกไหม
อยากไปอีก
อยากไปอีก
ไม่ไงลูกพี่บูม
ไหนเอามาแล้วเหรอ เหมือนเลยเหรอ
เชียร์นะ